ไอตอนที่หัวหน้าเท้งนายก เอ ไอ ของผมเนี่ยใครไปเรียกเขาสึ่งตึงเนี่ย ต้องต้องเปลี่ยนใหม่ภาษาเหนือวรคำว่าจะเป็นณัฐพงษ์เน็ตขนาดได้ไหมพี่น้อง ก็นามสกุลมันยังเป็นปัญญารู้จะไปเรียกมันปัญญาอ่อนได้ยังไง เขาคนนี้นะตอนผมเป็นสสใหม่ๆเวลางบประมาณมามันสามล้านล้าน
สิ้นสุดลง
เขาให้มาเป็น
นับจากนี้มันคือการเดินหน้าต่อลมกี่ครั้ง
สวัสดีครับ เยี่ยมมาก
ลุกเท่านั้น
เยี่ยมเยอะได้
เกมนี้ยาวและเดิมพันอันยิ่งใหญ่เดินด้วยกันก้าวให้ไกล
ยังเข้าใจได้อยู่ได้อยู่ เอาเราเสียงตบมือดังๆยาวๆให้หมาเลยแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเอาเลย ต้องก่อนอื่นต้องขอเริ่มต้นด้วยการ แสดงความชื่นชมกับทีมพรรคประชาชนเชียงใหม่ครับในการจัดงานในวันนี้นะครับบรรยากาศน่ารักมากแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ รู้สึกเป็นกันเองใกล้ชิดอย่างนี้ผมชอบมากชอบมากกว่าปราศรัยอีกเพราะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่า mini town hall เนาะมันได้อยู่ใกล้ชิดประชาชนได้เดินเข้ามาหาฝั่งซ้ายพอฝั่งขวาก็ไม่ค่อยฟังเราเราก็เดินมาคุยกับฝั่งขวาบ้าง ก็อยู่อยู่บนรถก็ดูสสรุ่นน้องนะครับดูในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคดูสสจีนสสตีก็เลยต้องมาทำให้เด็กมาดูซะหน่อย ว่าคุณจัดเวทีขนาดนี้ไม่ต้องขึ้นหรอกเวที มาอยู่แบบนี้จะได้ใกล้ชิดประชาชนเป็นแบบ mini town hall มันเป็นการเข้ามาพบปะประชาชนมาพูดคุยกับประชาชนเผลอๆบางทีเนี่ยประชาชนถามอะไรเนี่ยเราก็จะต้องตอบทันทีด้วยซ้ำไปไม่ได้เป็นการปราศรัยที่บางทีบางคนไปลืมสมุดจดไว้ตามวัดอะไรสองร้อย เดินเส้นหรืออะไรพวกนี้เนี่ยไม่ต้องเพราะว่าแบบนี้เนี่ยมันใกล้ชิดมันบรรยากาศแบบสบายสบาย พี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับแล้วก็ทุกท่านที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชน วันนี้ผมขออนุญาตเข้าพื้นที่มาตามหาชัยชนะ ให้เพื่อนรักของผมคุณหมายเลขหมายเลขสองครับพี่น้องครับ ที่เริ่มต้นการพูดคุยว่าวันนี้มาขอคะแนน ขอความไว้วางใจจากพี่น้องเทศบาลนครเชียงใหม่ เพราะการเลือกตั้งที่จะถึงในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนั้น มีความสำคัญ และมีความเป็นไปได้อย่างยิ่งครับ ผมในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลแน่นอนเราได้สสมาเจ็ดคนคะแนนบัญชีรายชื่อถล่มทลายมีผู้มาใช้สิทธิ์ในเชียงใหม่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นผมมั่นใจอยู่แล้วว่าถ้าเกิดประชาชนยังให้ความไว้วางใจเราอย่างตอนที่ยังเป็นพรรคก้าวไกล นายกเทศมนตรีคนต่อไปชื่อพี่เหมาแน่นอนครับพี่น้องครับ แต่ในขณะเดียวกันพอจะเห็นภาพอยู่ว่าพอเป็นเลือกตั้งระดับชาติกับเลือกตั้งแบบท้องถิ่นความสนใจมันไม่เหมือนกัน นี่ลงมาก็ต้องมาช่วยกกตก็ประชาสัมพันธ์เลือกตั้งอีกเนี่ยพิธาเนี่ย ว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมหาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นมีเลือกตั้งกัน ตอนพอเป็นนายกอบจก็ลงมาช่วยเขาตอนนั้นแพ้แต่ก็แพ้ได้เดียวนะ แต่คนมาใช้สิทธิ์อยู่แค่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จากเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ถามไปที่สสพเขตหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นเอาตบมือให้สสเราหน่อยแล้ว ถามทั้งจีนถามทั้งพลอยถามทั้งตีถามทั้งครีมบอก เลือกตั้งครั้งนี้เทศบาลนครใช่ไหม พื้นที่เท่าไหร่ สี่สิบตารางกิโลเมตรเท่านั้นเหรอสี่สิบตารางกิโลเมตรงบประมาณเท่าไหร่ สองพัน กว่าล้านเกือบ สองพัน เอ้ยอย่างนี้งบอบจกับงบเทศบาลนครนี่มันเกือบเท่ากันเลยเลย แค่สี่สิบตารางกิโลเมตรโอเค แค่ภายในพื้นที่สี่สิบตารางกิโลเมตรเอาตัวเลขล่าสุดที่อบจที่เราแพ้ไปนั่นแหละคุณพันอาจที่แพ้ไปนั่นแหละ เราชนะหรือเราแพ้ พี่น้องครับ ชนะขาดนะครับ ชนะ ห้าพัน หกพัน คะแนนนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นคราวนี้พิธาลงมาไม่ได้ขอบอกว่าให้เลือกเหมือนตอนเลือกพรรคก้าวไกลออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้ถล่มทลายเหมือนตอนเลือกก้าวไกลขอแค่เท่าตอนเลือกตั้งอบจครั้งล่าสุดเนี่ยแหละ นายกเทศมนตรีคนต่อไปชื่อเหมาแน่นอนครับพิธาปาโทครับพี่น้อง นี่ขนาดกลับมาจากจาการ์ตาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปโคเปนเฮเกนก่อนยังต้องแวะมาเชียงใหม่ก่อน ด้วยความไม่สบายใจ เห็นอดีตเลขาธิการพรรคหัวหน้าคนต่อมาชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกเฮ้ยมันมีสมุดของอีแจดออกมา บอกว่ามีทั้งชื่อมีทั้งเบอร์โทรศัพท์มีทั้งที่อยู่อะไรครบ อันนี้เฮ้ยมันชัดโอ้เดทโน้ตใช้ได้อยู่ เอ้ยพี่คราวหน้าถ้าเกิดผู้สมัครผู้อำนวยการเลือกตั้งที่ของที่นี่เขาขายนี่เอาพี่เลยนะ ฝีมือไม่ได้อยู่เหมือนเป็นเดทโน้ตโอเคต่อนี้เราเรียกว่าเดทโน้ตโอเคไหม เดทโน้ตบอกมา ว่าโอ้โห ทำกันถึงขนาดนี้ ผมเลยชักจะไม่ค่อยมั่นใจแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะถ้าเกิดประชาชนชาวเชียงใหม่ ในสี่สิบตารางกิโลเมตรแค่สี่แขวงนี้ไม่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยความเบื่อหน่ายการเมืองรู้สึกว่าเลือกไปแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อันนี้ชักน่าจะเป็นห่วง แต่ถ้าพี่น้องประชาชนช่วยกันในเจ็ดวันที่เหลือนี้ช่วยกันบอกกันไปเรื่อยๆทุกแขวงบอกมาเฮ้ยเรามีสิทธิ์เลือกตั้งในการเลือกตั้งเทศบาลนครครั้งนี้นะ งบประมาณตั้ง สองพัน กว่าล้านไม่น้อยไปกว่าอบจนะถ้าเธอคิดว่าเลือกตั้งอบจสำคัญเธอก็ต้องมาเลือกนายกเทศมนตรีครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะอันนี้ใกล้ชิดกับเรา ถ้าพี่น้องช่วยกันออกมาให้แค่ใช้สิทธิ์ไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังชนะเลยนะครับพี่น้องแต่จะให้เป็นผลดีกับประชาธิปไตยขอมันเท่าที่ลำพูน เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับที่นี่ ถ้าเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าสี่สิบตารางกิโลเมตรนี่คนอยู่ประมาณแสนกว่าก็ต้องมาใช้แสนใช้เสียงกันประมาณ เจ็ดหมื่น กว่านะ คราวที่แล้วอบจได้ สองหมื่นสามพัน นายกคนเก่าได้แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะเอาบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้คือโอกาสครั้งสำคัญงบประมาณมากพอสมควรและเป็นโอกาสที่เราจะปักธง กลางเชียงใหม่เลยนะครับพี่น้อง ผมเข้าใจดีคราวที่แล้วมันวันเสาร์ ผมก็งงอยู่ว่าวันเสาร์บางคนก็ต้องทำงานตามแรงงานตามโรงงานทำไมไปจัดการเลือกตั้งวันเสาร์คราวนี้วันอาทิตย์นะครับพี่น้อง แถมเป็นวันอาทิตย์ที่หยุดยาวอีกเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเชียงใหม่คนที่อยู่ในพื้นที่นครทำบุญการวางวิสาขบูชาเสร็จอย่าเพิ่งไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับพี่น้องครับ คนเชียงใหม่ที่อยู่ข้างนอก คราวนี้กลับมาในพื้นที่สี่แขวงนะเพราะมาทำบุญกับที่ครอบครัวมากันนั้นขอบคุณมากที่ชูสองนิ้วอยู่ข้างหลังครับพอตบมือนะให้คุณป้าข้างหลังหน่อยแล้ว คราวนี้วางแผนกันตั้งแต่เนิ่นๆกลับมาทำบุญกับครอบครัวตั้งแต่วันวิสาแล้วอยู่เชียงใหม่ยาวไปยาวไปไปเลือก วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภากาหมายเลข กาหมายเลข กาหมายเลข ไอ้ผมเนี่ย ตัวอยู่ไกลแต่ใจอยู่ใกล้ที่นี่ ไอตอนที่หัวหน้าเท้งนายก เอ ไอ ของผมเนี่ยใครไปเรียกเขาสึงตึงเนี่ย ต้องต้องเปลี่ยนใหม่ภาษาเหนือวรคำว่าจะเป็นณัฐพงษ์เน็ตขนาดได้ไหมพี่น้อง ก็นามสกุลมันยังเป็นปัญญารู้จะไปเรียกมันปัญญาอ่อนได้ยังไง เขาคนนี้นะตอนผมเป็นสสใหม่ๆเวลางบประมาณมามันสามล้านล้านนะครับแม่เขาให้มาเป็นหนังสือสองหมื่นกว่าหน้าเขาแทบจะคนเดียวเปลี่ยนเป็นอินเทอร์เน็ตทั้งหมด ทำให้เราสามารถที่จะค้นหาจากระบบคอมพิวเตอร์ได้ว่าตกลงไอ้ค่าม่านค่าผ้าม่านมันเท่าไหร่ ค่างบก่อสร้างมันเท่าไหร่มีคอร์รัปชันไหมเขานี่คือระดับ เอ ไอ แต่ก่อนผมก็เรียกเขาว่าณัฐพงษ์หัวหน้า เอ ไอ อยู่ดีๆไปเรียกเขาสึกตึง สึกตึงไม่ใช่สึกตึงสึกตึง คราวนี้ผมก็เลยต้องบอกไปทางข้างนอกว่าภาษาเหนือวันละคำได้คำว่าเน็ตขนาดถูกไหมครับพี่น้อง ต้องเรียกว่านัทต่อไปนี้ต้องเรียกว่าณัฐพงษ์เน็ตขนาดแล้ว ไอ้ผมตามดูอยู่ที่จาการ์ตา ลงมาถึงที่นี่ปุ๊บพี่น้องสื่อมวลชนก็ถามเลยว่าได้ตามดูไหมว่าสองพรรคเขาทะเลาะอะไรกันผมบอกไม่มีน้ำหนักพอผมเสียสมาธิหรอก ไม่มีน้ำหนักอะไรที่จะให้โต้มีอยู่แค่เรื่องนั้นแหละ ผมว่าคำเหนือมันมีอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านั้นเยอะแยะขนาดเนี่ยแหละณัฐพงษ์เน็ตขนาดต่อไปนี้เอาให้เต็มอินเทอร์เน็ตไปเลย แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งผมเสียดายเขาอุตส่าห์ทำนโยบายมาตั้งเยอะแยะพี่น้องเห็นไหมว่าสี่แขวงเนี่ยเขาคิดลึกซึ้งขนาดไหนเอางี้ผมเขาถามผมว่ามีผู้สมัครคนไหนให้มากกว่าคนนี้เวลาเขาคิดนี่เขาไม่ได้คิดเป็นเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับเขาคิดมาไปเลยว่าแขวงแต่ละแขวงเนี่ยนโยบายจะเป็นอะไรแขวงนครพิงค์จะเป็นต้นแบบแขวงคล่องตัวนะครับเขาจะทำให้แม่น้ำปิงเนี่ยเป็นเรือโดยสารสาธารณะพี่น้องเห็นไหมครับนี่เห็นไหมมาเวทีแบบนี้มันเห็นชัดโอ้ขอโทษเขานอกจากเขาจัดเวทีดีเขายังแจกโบรชัวร์โควิดแล้วเอาตบมือที่คือประชาชนเชียงใหม่เลยอาดู คือผมไม่รู้ว่าอีกสี่เบอร์เขาเป็นยังไงผมก็ได้ฟังเขาดีเบตมาบ้างแต่ที่นี่ไม่ใช่ความผิดผมนะมันลงเอง แต่ที่นี่เขาคิดมาเป็นเลยว่าแขวงนครพิงค์จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางสาธารณะนำร่องเรือโดยสารสาธารณะแม่น้ำปิง แขวงศรีวิชัยเขาบอกอันนี้ฝุ่นเยอะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระเบียงสีเขียว corridor แก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า สีชมพูเป็นแขวงเมงรายตรงนี้เป็นปลายน้ำจะทำเรื่องเกี่ยวกับบริหารจัดการน้ำในการที่จะทำให้ปลายน้ำไม่ต้องรับมลพิษของต้นน้ำมาตัวสีเหลืองแขวงกาวิละเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับการยกระดับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ไอ้ผมเห็นอันนี้ที่ผมทึ่งเลยเพราะว่าเดินทางอยู่ต่างประเทศเยอะๆอยู่บอสตันบ้างไปจาการ์ตาบ้างเดี๋ยวจะไปที่โคเปนเฮเกนโคเปนเฮเกนนี่มีเขาเรียกว่า Dementia Village Dementia แปลว่าสมองเสื่อม Village แปลว่าหมู่บ้านเขาสร้างทั้งหมู่บ้านดูแลผู้สูงอายุที่สมองเสื่อมเขาเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสที่นี่ที่กาวิละนี่เขาก็จะทำ พอไปเมืองอย่างเนเธอร์แลนด์เขาบอกว่าน้ำท่วมเขาเรียกว่าเมืองฟองน้ำ Sponge City นี่ก็จะทำกับสีกับสีชมพูนี่ไง ที่จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมซ้ำซากในยี่สิบชุมชนนี่ไง ก็คือแขวงเมงรายก็จะทำเป็นเหมือนกับว่าเมืองฟองน้ำเหมือนอย่างที่ต่างประเทศก็ทำไง ตอนนี้นี่สิ่งที่เวลาบริหารจัดการเมืองไปที่ไหน ที่เขากังวลใจกันมากที่สุดคือความร้อนในเมือง คนที่บ้านเป็นพี่น้องแรงงานเพิ่งผ่านไปหนึ่งหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมารู้ใช่ไหมครับคนที่เขาไม่มีแอร์อยู่นี่เขานอนได้กันตอนตีสามนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากแล้วนอนในสังกะสีกว่าอุณหภูมิมันจะลดลงจนกระทั่งพอที่จะนอนหลับนอนได้ก่อนที่จะไปไซต์ก่อสร้างวันต่อมานี่ตีสองตีสามกันเยอะมากเลยทั่วโลกที่นี่ก็จะเป็นก็นี่ไงครับ Green Corridor ที่ศรีวิชัยที่เขาอยากจะทำผมอ่านแล้วผมเลยรู้สึกทึ่งว่าคนที่สามารถทำนโยบายที่จะเป็นนายกเทศมนตรีแล้วมีนโยบายทั้งเมืองด้วยและลงในระดับแขวงเนี่ย ผมยังไม่เห็นในคนอื่นนะครับ คนที่มีความแตกต่างของพี่เหมาอันนี้คือการลงรายละเอียดชัดเจนเป็นระดับแขวง น่าเสียดาย ตอนที่มีปราศรัยใหญ่กันแทบจะไม่มีเรื่องนี้ออกเลยช่วยกันนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนายกเหมาคนนี้มีนโยบายลงพื้นที่ในระดับแขวงและพร้อมที่จะทำให้ สี่สิบ ตารางกิโลเมตรในเทศบาลนครเชียงใหม่นี้เป็นเมืองที่น่าอยู่ทั้งคนในและคนนอกครับ เขาจะขอบคุณมากครับถ้าชอบตบมือได้ครับ เขาจะดูแลทั้งคนในและใส่ใจคนนอก สี่สิบ ตารางกิโลเมตร สองพัน ล้านนี่พี่น้องคิดดูดีตารางกิโลเมตรหนึ่งนี่ห้าสิบล้านเลยนะครับ งบประมาณมากมายมหาศาลที่จะสามารถดูแลทั้งคนเชียงใหม่ที่อยู่ที่นี่ และนักท่องเที่ยวที่มาสิบกว่าล้านคนที่อยู่ในพื้นที่นี่ไม่ว่าจะเป็นคนนอกคนในเขารับมาหมดครับพร้อมที่จะดูแลเอาตบมือดังๆเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยครับ ผมก็เลยงงว่าอันนี้มันเลือกตั้งเกี่ยวกับนายกเทศมนตรีไม่ค่อยพูดเกี่ยวกับนโยบาย เป็นเรื่องเกี่ยวกับโวหารกันไปมาคนเชียงใหม่ได้อะไรจากการพูดแบบนั้นครับ ขอเรื่องเดียวบอกว่าก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะบ่มีเพื่อนผมถามกลับในเดียวแน่ใจที่อยู่รอบๆกับเพื่อน ความความรักผมสั้นแต่ความจำผมยาวนะ เนี่ยพ่อพ่อแม่พี่น้องป้าน้าอาก็อยู่กับการเมืองไทยมายี่สิบสามสิบปีบอกคุณแน่ใจเหรอว่าไอ้คนที่อยู่รอบๆคุณนะเพื่อน ข้างหลังถืออะไรไว้นี่ยังไม่มีใครรู้ ไอ้ผมตกลงแล้วตกลงนี่มันฝ่ายค้านในฝ่ายค้านหรือมันรัฐบาลกันแน่เนี่ยพี่น้อง ไอ้เรื่องนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจที่ผ่านมาแล้วผ่านไปต่อไปขอให้พรรคประชาชนเชียงใหม่ อย่าเสียสมาธิเป็นอันขาด อย่าไปเข้าตกหลุมกับดักของเขาที่จะพยายามพูดเรื่องอื่นที่มันไม่เกี่ยวข้องกับนโยบายภายในพื้นที่เชียงใหม่ สี่สิบ ตารางกิโลเมตร ประชาชนต้องช่วยกันรู้เท่าทัน วิธีคิดของฝ่ายตรงกันข้าม ว่าเขาต้องการพูดคำแรงๆ เพื่อที่จะให้พาดหัวทุกอย่างเป็นเรื่องแบบนั้น ทำให้ไม่ต้องไปนั่งคิดถึงนโยบายว่าจะทำให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้นยังไง แต่ละแขวงเป็นผู้สูงอายุเป็นเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเรื่องการคมนาคมเป็นเรื่องการบริหารจัดการน้ำท่วมซ้ำซากของเชียงใหม่นายกเทศมนตรีของคนต่อไปจะเป็นยังไง ช่วยกันติดตามดูดีเบตแต่ละครั้งแต่ละครั้ง และวิเคราะห์ แยกแยะอย่างมีสติ อย่าให้เขาใช้วิธีการที่จะทำให้มันบอกโอเคพาดหัวแรงๆพาดหัวแรงๆพาดหัวแรงๆจนมันลืมสาระสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้ไป นั่นคือเดิมพันของพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกคนที่เรามีโอกาสที่จะชนะ มีโอกาสที่จะปักธงได้อย่างแม่นยำในการครั้งนี้และให้เป็นกระดุมเม็ดแรกในการสู้ต่อไปในการเลือกตั้งเพื่อให้พรรคประชาชนเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบ เกือบจะหกสิบเก้าแล้วไม่ผมเช็คอยู่ว่าฟังอยู่หรือเปล่าไง เผื่อว่าเพิ่งพูดไปแล้วเผื่อว่าจะไม่ฟังแต่ถ้าเกิดว่าฟังแต่แสดงว่าฟังอยู่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ส่งพรรคประชาชนไปเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดครับ อันนี้จึงมีหมุดหมายความสำคัญมาก ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องมาถามหรอกว่าพรรคประชาชนจะจับมือกับพรรคนู้นพรรคนี้ไหมพรรคนี้ตั้งแต่อนาคตใหม่และก้าวไกลไม่เคยเปลี่ยนจุดยืน เหมือนเดิมมาโดยตลอดจะจับมือกับพรรคไหนอะไรกับใครเราดูที่อะไรไม่ได้ดูที่ใคร ใครที่บอกว่าไม่สืบทอดการทำรัฐประหารใครที่บอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญใครที่บอกว่าจะปฏิรูปกองทัพพรรคเรายังเหมือนเดิมคุณกลับไปถามพรรคคุณเถอะว่าคราวหน้าคุณจะทำยังไง คราวหน้าคุณจะทำอะไรพรรคเราเน้นที่ อุดมการณ์ในการทำงานบริหารให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ต้องมาถามเราหรอกว่าคราวที่แล้วมี คนคนหนึ่งบอกว่าหาเสียงในพรรคสีส้มพอได้เป็นสจแล้วก็ย้ายพรรคถามกลับไปเถอะว่าพรรคมันมีอุดมการณ์ในการดูดพรรคคนอื่นด้วยเหรอ ต้องตั้งคำถามกลับนะครับถามคนที่เขาย้ายไปถามพรรคที่ดูตกลงพรรคคุณมีนโยบายในการทำฟาร์มงูเห่าเหมือนพรรคอื่นที่คุณเคยด่าใช่ไหม แน่นอนว่าเราไม่ได้ปฏิเสธการตรวจสอบเราต้องรับผิดชอบ แน่นอนว่าเราต้องรับผิดชอบสทของเราในการทำครั้งนี้พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบถามเขาตั้งแต่ก่อนนี้ ก่อนจนถึงวันอาทิตย์ว่าคุณจะย้ายพรรคหรือเปล่า ว่าคุณยังจะซื่อตรงกับประชาชนหรือเปล่าว่าคุณกินแรงเพื่อนหรือเปล่าหาเสียงด้วยพรรคสีส้มพอถึงเวลาแล้วไปเปลี่ยนสีพอตัวเองได้ตำแหน่ง แต่คนที่จะต้องโดนถามไม่แพ้กันก็คือคนที่ดูดออกไปเนี่ยตกลงพรรคคุณมีนโยบายในการดูดงูเห่าอย่างนี้ใช่ไหม ประชาชนก็จะได้รู้ ไปถามสจคนที่เขาย้ายไปว่าคราวหน้านี่คุณจะทำแบบนี้คุณจะทำแบบนี้คุณจะหักหลังคนเชียงใหม่แบบนี้ใช่ไหม ครั้งหน้าจะได้เอาให้สูญพันธุ์ไม่เลือกครั้งที่แล้วยังไม่เข็ดอีกเหรอ เดี๋ยวคุณเจ็ดศูนย์นี่ตั้งกระทะสับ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 แล้วผัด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 เลย ประชาชนเขาลงโทษคุณแน่นอน สำหรับของพวกเราไม่มีอะไรที่จะต้องติดค้างกันออกไปทุกครั้งเราทำเพื่อประชาชนและตั้งขึ้นมาก่อนว่าจะทำอะไรเพื่อประเทศสำคัญมากกว่าว่าเป็นใครที่ไหนพรรคอะไร เพราะฉะนั้นประชาชนไม่ต้องห่วงครับขอให้วันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้เข้าคูหากันอย่างพร้อมหน้าถ้าพี่น้องประชาชนมาได้เท่ากับแค่ตอนเลือกตั้งอบจไม่ต้องถึงก้าวไกลแต่จะให้ดีเอาให้ถึงก้าวไกล นายกเทศมนตรีคนต่อไปของท่านชื่อพี่เหมาหมายเลขสองนะครับตบมือดังๆให้หน่อยครับ ไม่เอาแล้วนะผู้ท่องเที่ยวขอเป็นคนเอานโยบายดีๆทั่วโลกมามอบให้พี่เหมาอย่างนั้นดีกว่าอย่างนั้นดีไม่ดีพี่น้อง ดีไม่ดีครับพี่น้อง ดีไม่ดีครับพี่น้อง โอเคงั้นชนะเดี๋ยวเจอพิธาบ่อยๆแน่นอนขอบคุณมากครับ โอเคโอเค
นั่งเหรอ นี่เหรอ
เอาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะ จ้า เข้ามาเลยเข้ามาเลยจ้าเข้ามาเลยจ้า บรรยากาศดี ไม่เห็นแล้ว คุณคุณต้องเอาเก้าอี้มายืน คุณต้องเอาเก้าอี้มายืนทันไหม
เอาชูสองนิ้วนะครับหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
เดี๋ยวขอวิดีโอนะครับขอวิดีโอนะครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นพี่บอยใช่ เอาขอสองนิ้วหน่อยจ้า ก็ล้างมือหน่อย
ครูครับสักครู่ครับ ครับผมหนึ่งสองสามครับ
ไม่เหมือนเดิมแล้วเราจะชนะได้คือมีอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งเราต้องขยันกว่า อันที่สองเราต้องแม่นกว่า และอันที่สามเราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่าแล้วก็เร็วกว่าอันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา